ขุดพลิกพื้นแผ่นดิน โรยรินเหงื่อไหลสมกาย เหงื่อคนไหลปนกับเหงื่อควาย สองคู่ใจลุยอำไปไถนา
สวัสดีครับ Music Music ในวันนี้นะครับ
นา
เราได้มีโอกาสมาทำรายการกันนอกสถานที่ครับ ผมได้มาฟังเพลงของศิลปินอิสระนะฮะแนวเพลงเพื่อชีวิตครับผมทั้งสองท่าน ผมคิดว่าแฟนเพลงนะฮะคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างนะครับผมทั้งคุณทองม้วนบุญมาและก็คุณผึ้งจินดามณีเตชะเวชนะครับ อย่างโดยเฉพาะคุณทองม้วนนะฮะมีอัลบั้มมาแล้ว3อัลบั้มนะฮะแล้วก็มาทำอัลบั้มพิเศษกับ คุณผึ้งจินดามณีนะครับผมอยากจะให้ทุกๆท่านไปทำความรู้จักกับศิลปินทั้งสองท่านครับผมน่าสนใจมากครับผมอีกสักครู่เจอกันครับ
พลิกแผ่นดินเป็นทุ่งเหลืองงามตา จนได้มาข้าวหอมกลิ่นโชยครุน โอ้ชีวิตของคนทำนา ต้นกล้าดังลมหายใจ รุ่งข้าวสีทองคือเลือดเนื้อเชื่อไข่ กำลังใจมีฟ้าฝนดลบันดาล
สวัสดีครับผมทั้งสองท่านครับผม
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะฮะ คุณผึ้ง
ใช่ค่ะจินดามณีเตชะเวชค่ะ
ใช่ไหมครับผมคุณผึ้ง ครับอะไรนะครับคุณผึ้ง
จินดามณีเตชะเวช
ครับผม
วงเล็บบุญมา
อ๋อครับผม
<laughs>
คุณ
ทองม้วนครับทองม้วนบุญมาครับ
ทองม้วนบุญมาครับผมนะฮะ
ครับ ชื่อน่าอร่อยเนาะ
อ๋อครับผมนะฮะ
<laughs>
เมื่อกี้นะฮะเห็นลูกๆนะครับจอดเข้าห้องน้ำตะกี้เขารู้สึกว่าเอ้ยพ่อมีเสียงเพลง ลองมาดูสิ
ครับ
พอมาดูปุ๊บเห็นพี่ทองมา
ทองม้วนครับ
ทองม้วน
ทองม้วน
นะครับพี่ทองม้วน
บุญมา
พี่ทองม้วนเล่นโอ้โหกีตาร์ร้องเพลงคุณผึ้งด้วยใช่ไหม
<laughs> ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับผม อยากจะ ขอเกี่ยวกับเรื่อง ความเป็นมาของทางของคุณทองม้วน
ก็
กับวงครับผม
ครับก็จริงๆก็เดินทางมาหลายปีแล้วครับ
ครับ
เดินทางก็เที่ยวไปด้วยก็เขียนเพลงไปด้วย
ครับ
ก็ทำผลงานตัวเองทำเป็นอัลบั้มออกมา
ครับ
ก็คือเราเดินทางสองคนก็เดินเดินเหมือนกับอะไรเที่ยวเที่ยวไปในตัว
ครับ
เที่ยวไปแล้วก็มีเวลาว่างแล้วก็ หาโอกาสเล่นดนตรีให้พี่น้องฟังตาม
ครับ ครับ
สถานที่ต่างๆไม่ว่าตาม ตลาดเช้ามั่งตลาดเย็นมั่งแล้วก็
ครับ
จอดรถได้ตรงไหนเราก็เล่นตรงนั้นประมาณนั้นครับ
ครับ
คือแวะทุกที่แวะ
ครับแวะทุกที่
ครับผมนะฮะ
ทุกที่ค่ะทุกที่เป็นเวทีของเราค่ะ
ที่มีโอกาส
ครับผม
ค่ะ
ครับผม วันนี้ไปโชว์มากี่ที่แล้ววันนี้
ก็ที่เดียวนี่ครับ
อ๋อเพิ่งมาที่นี่ใช่ไหม
ก็เพิ่งมาครับก็ผ่านมาพอดีครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ว
นะ
ผ่านมาก็เลยแวะ
ก็แวะ
ครับ
ค่ะ
ปกติจะ มีคนติดต่อไปเล่นตามพวกตามผับอะไรพวกนี้ไหมมีไหมครับผม
มีแต่เราไม่ไปค่ะ
ก็มีแต่ก็ปฏิเสธไปครับ
เอาไม่ไปเหรอฮะ
เพราะเราชอบความอิสระค่ะ
ทำไมฮะ อ๋
ชอบเดินทาง
ค่ะ
อ
ชอบเดินทางไม่ชอบประจำที่ไหน
ครับ ครับผม
อยากจะไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะ ครับ ครับทีนี้มาลูกๆบอกว่า กำลังถามเมื่อกี้เห็นเป็นอัลบั้มอยู่เนี่ยกำลังจะถามว่ากี่ เมื่อกี้บอกว่ากี่อัลบั้มใช่ไหมลูกที่ถามคุณพ่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ กี่อัลบั้ม
กี่อัลบั้มนะคะ
กี่อัลบั้มแล้วคะ
ครับผมฮะกี่อัลบั้มนะครับ
ก็มีงานเดี่ยวอยู่3อัลบั้มครับแล้วก็ตอนนี้ทำเป็นชุดพิเศษเป็นชุด
ครับ ครับ
ของพวกเรา2คน
ครับ
ต่างคนต่างเขียนแล้วก็มารวมกันทำเป็นเบาๆเป็น
ครับ
โฟล์กอะคูสติกเล็กๆก็เป็น
ครับ
อะคูสติก
ชุดพิเศษ
อืมครับผม
ชุดผักทอสายรักครับ
ครับ ชุดนี้มีกี่เพลง
ชุดนี้เหรอคะจะมี10
ขอดูนั่นหน่อยนะฮะผม ครับ
แต่
โอ้
ชุดนี้
ถ้าเห็นจะเป็น13เพราะว่าจะมีทั้งทองม้วนร้องเป็นเสียงผู้ชายแล้วก็ผึ้งก็จะร้องเพลงตัวเองเป็นเสียงผู้หญิงด้วย
ครับ ครับ ครับ
อยากจะให้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
ครับ
รู้สึก
ครับ
ตามเพลงที่เราอยากจะให้รู้สึกตามอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นชุดพิเศษครับ
ครับ
ชุดพิเศษ
แนวเพลงครับผมแนวเพลง
และเป็นมาจากชีวิตจริงนะคะเป็นอาจจะมีสตริงลูกทุ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็เพื่อชีวิตคละเคล้าผสมผสานในอัลบั้มนี้ค่ะ
ครับ อื
ค่ะ
มครับผมนะ
ก็ เพลงที่เขียนก็จะมาจากชีวิตจริง
ครับ
ที่เคยรู้สึกแบบนี้แล้วก็ อยากจะถ่ายทอดออกมาแบบนี้
เศร้าไหม
ให้ได้ฟังกันมีทั้งความรักนะคะอกหักสมหวัง
มีเศร้าไหม ครับ ครับ ครับ
กำลังใจ
ครับ
ความสามัคคีมีทุกอย่างเลยค่ะมีลูกทุ่งอะไรด้วย
ครับ อืม ครับผมเนี่ย
หวาน
อันนี้เป็นชุดพิเศษนี่ชุดล่าสุด
ชุดพิเศษครับ
ๆใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวดูว่า ชุดก่อนหน้านี้ครับผมครับ
ก็
ชุดแรกครับผม
มีงานเดี่ยวในช
ชุดแรกเลยุ
ดแรกครับ
ชุดแรกนี่เป็นของพี่ทองม้วน
ครับก็เป็นงานโฟกครับอะคูสติกเบาๆครับ
ใช่ไหมฮะ ชื่อว่าเส้นทางฝัน
เส้นทางฝัน
อันนี้ออกมานานอย่าง
ก็ชุดนี้ทำตั้งแต่ปี551
ครับ
51นะครับ
ครับผมนะผลตอบรับจากแฟนเพลงเป็นไงบ้าง
51 ก็ได้เรื่อยๆครับ
ครับ
ได้เรื่อยๆก็คือเราเดินทางเราไม่ได้วางขายที่ไหนก็คือเราอาศัยแบบว่าเราเดินทางไปด้วยก็เล่นดนตรีไปด้วยก็พี่น้องอยากได้ไป
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเดินมาหาเรา
ฟังก็สนับสนุนไปฟัง
ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับเจอตัวถึงได้งาน
ครับผม อ๋อ
<laughs> ไม่มีวางแผงนะ
ประมาณนี้
<laughs> เหรอครับผมนะฮะ
คะ ค่ะพวกเราก็เป็นกลุ่มคนนอก
นี่ว่าครับ
ครับ
ค่ายค่ะศิลปินอิสระ
มี
ครับ
ที่ติดต่อใช่ไหมครับ
มีค่ะมีเบอร์โทร
อ๋อนะอยู่ในนี้ใช่ไหมฮะ
จะอยู่ด้านหลังใช่ค่ะ
ครับ
มีเบอร์โทรด้วย
ด้านหลังค่ะ
มีครับมี
มีเฟซด้วย
เฟซก็ จินดามณีเตชะเวชนะคะ เข้าไปติดตามชมดูได้นะคะ
อ๋อครับผมนะฮะ ครับผมเดี๋ยวทางรายการเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงบาร์ตรงนี้
ก็จะมี ค่ะ
ครับ
นะครับผมตอนนี้อันนี้ชุด2
ค่ะ
ชุดที่สองครับชุดนักเดินทาง
นักเดินทาง
เดินทางบ่อย
ตอนนี้มีคุณพึ่งเข้ามายัง
ยังครับยัง
ยังค่ะยัง
ไม่มีเข้ามา
ยังฮะ
ค่ะ
อ๋อเลยครับผมเดิน
ยัง
ค่ะ
ทางไปก่อนใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
เดินทางไปก่อน
อ๋อครับผมนะฮะ ชุดนี้มีกี่เพลงครับผม
ก็ชุดนี้จะมีอยู่11เพลง 11เพลง
ครับ
ครับ 11 เพลง
อ๋อครับผมนะฮะ
ก็กลิ่นอายลูกทุ่งมั่งเพื่อชีวิตเบาๆแล้วก็ความรักอกหักมั่งประมาณนี้ครับ
ครับ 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 ก็ยังเน้นเป็นโฟก
<laughs> ก็ยังมีโฟกมั่งเป็น
มีแบนด์ด้วย
แบนด์ด้วยครับ
อ๋อครับผมนะฮะน่าฟังชุดนี้นะครับผมนะฮะ
สลับกัน ครับ ครับชุดนี้
ครับผมและอีกชุดนะครับ
อันนี้ชุดที่ 3ครับ
อันนี้ชุดที่3มีคุณพึ่งเข้ามายัง
ยังครับ
ยัง
ยังแล้ว
ยัง
ก็ถึงเป็นชุดรวม
อ๋อ
<laughs>
พิเศษไงคะ
อ๋อเลย
นั่นแหละค่ะ
ครับผมนะฮะผม
อันนี้เป็นชุด
โอ้ ครับ
3ชุดภูผาสถานกาลเวลา ก็
ครับผม
เราก็ผ่านทั้ง
ครับ
หลากหลายเส้นทางก็ผ่านทั้งขุนเขา
ครับ ครับ
สายน้ำก็กาลเวลาพาไป
ครับ ครับ
ก็เลยตั้งชื่อว่า
โอ้โหนี่ลูกๆน้องเพลงครับผมเนี่ยนะนี่คือประสบการณ์นะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากพี่ทองพี่ทองม้วน
ครับ
ผมครับพี่ทองม้วนแล้วก็ วันนั้นนะครับผมแล้วได้มาเจอกับพี่พึ่งนี่แหละครับผมนะได้มาออกมาอัลบั้มเป็นพิเศษ อัลบั้มพิเศษ
อัลบั้มนี้ค่ะ
ชุ ดนี้นะครับโอ้ขอโทษครับ ครับนี่ชุดพิเศษเลยนะครับ
นั่นแหละค่ะที่เราพบกัน
ครับผม
ค่ะ
อ๋อก็
ชุดนี้
ครับ
เราพบกัน
คุณพึ่งร้องกี่เพลงในนี้
โอ้เยอะค่ะ
ครับ
<laughs> ส่วนมากก็จะเป็นเพลงของพึ่งเองนะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีของคุณทองม้วน3เพลง
ครับหลายๆคนที่เล่นในสไตล์โฟล์กหรือ สไตล์อื่นๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาอยากที่จะแต่งเพลงเองพวกนี้อยากให้ทั้งสองท่านแนะนำกับน้องๆได้อย่างไรครับผมพี่ทองม้วนครับ
ก็ จะว่าไงล่ะฮะ
ครับต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ
<laughs> ครับต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ
ครับครับ
ก็มีกลุ่มเพื่อนๆพี่น้องหลายๆคนที่เขาเดินเส้นทางสายนี้
ครับ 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 ครับ
ก็เยอะครับทุกวันนี้เยอะเยอะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ
ครับ ครับ
ก็เดินทางด้วยกันกันเยอะ
ครับ
แต่ก็ต่างคนก็ต่าง มีแนวทางตัวเอง
ครับ
มีเส้นทางตัวเองแล้วก็แนวเพลงของตัวเอง
ครับ ครับ
บางท่านก็เขียนเพลงแนวตลาดมั่ง บางเพลง
อ๋อ
แต่เพลงพวกเราก็เป็นเพลง
ครับ
คือฟังได้ทุกยุคทุกสมัย
ครับ
ก็เป็นแนวเพลงฟังแล้ว
ครับ
ก็ฟังได้ทั้ง 3-4 วัยเด็กผู้ใหญ่คนแก่คนชราฟังได้หมด
ครับ อืม ครับผมคุณพึ่งน้องๆนำเกี่ยวกับเรื่องของการแต่ง
ก็คือ
ค่ะของพึ่งนี่จะชัดเจนนิดนึงเพราะว่าจะเขียนตามอารมณ์และความรู้สึก
เพลงครับผม ครับ ครับ
ณเดี๋ยวนั้น
ครับ
ตอนนั้นค่ะ
ครับ
มันก็เลยจะมาแบบที่ว่าถ่ายทอดเต็มที่
ครับผม
ค่ะก็จะมีทุกแบบเพราะเราก็ผ่านมา
อืม ครับ
ประสบการณ์นี้ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ครับ
นะก็เลย
อื
มีเพลงหลากหลายค่ะ
ครับผมฮะ
ก็อยากจะแนะนำให้น้องๆ
ครับ
คือเราไม่จำเป็นต้องไปตามใคร
ครับ
เราเป็นตัวของเราเอง
ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะเท่านั้นเองค่ะ
ที่ติดต่อคุณพึ่งกับติดต่อพี่ทองม้วน ตรงนี้ตรงไหนครับผมเฟซ
ก็ได้ทางเฟซครับ
Facebook ค่ะ จินดามณีเตชเวชค่ะเข้าไป
ครับ
ครับผม
ติดตามดูได้นะคะแอด
สั่งซื้อ
ใช่ได้เลยค่ะค่ะ
ได้ที่นั่นเลยครับผมนะฮะ ครับผมนะฮะ
บอกมาได้เลยแล้วก็
ครับทองม้วนด้วยครับทอง
ค่ะทองม้วน
ครับผม
ม้วนบุญมา
บุญมาก็ด้านหลังจะ
อ๋อ
ก็ด้านหลังก็จะมีเฟซ
มีค่ะจะมี
ครับผมนะ ส่วนใหญ่จะเดินสายอยู่ในละแวกแถว
ก็ทั้ง
ก็ไป
ทั่วประเทศเลย
เหนือทั้งอีสานครับทั่วครับ
ทั่ว
อ๋อ
ทั่ว
เหนืออีสานใต้
ครับ
ทุกที่เลยค่ะ
อ๋อนี่คือ
แล้วแต่เราจะ
ครับ
หันหน้ามามองกันแล้ว เอ๊ะวันนี้เราจะไปไหนดีก็ไปเลย
<laughs> จะไปไหนดีโอ้โหครับผมถือว่าใช้ชีวิตคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ เต็มที่ค่ะอยากให้ทุกคนได้สัมผัสชีวิตแบบนี้
ครับ ครับ
ที่เราสัมผัสค่ะ
ครับผม ว้าวเป็นอย่างไรบ้างครับผมนะฮะ ผมคิดว่าหลายๆท่านน่าจะได้อะไรหลายๆอย่างจากการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมกันนะครับ สนับสนุนผลงานของศิลปินทั้งสองท่านนะครับ นะฮะตามที่อยู่ใน ที่ให้มานี้เลยนะครับ ครับผมและในช่วงตอนต่อไปนะฮะลูกสาวของผมนะฮะทั้งสองคนนะครับได้ร่วมแจมกับพี่ทองม้วนนะครับผม ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งมากเลยนะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาตบท้ายด้วยผลงานของ พี่ทองม้วนครับผม ขอบคุณศิลปินทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
Seems like I was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but you walked away.
เต็มที่
ขุดพลิกพื้นแผ่นดิน โรยรินเหงื่อไหลสมกาย เหงื่อคนไหลปนกับเหงื่อควาย สองคู่ใจลุยอำไปไถนา คนคนกับควาย คู่นาไทยแต่สมัยก่อนมา พลิกแผ่นดินเป็นทุ่งเลืองงามตา จนได้มาข้าวหอมกลิ่นโชยครุน โอ้ชีวิตของคนทำนา ต้นกล้าดังลมหายใจ รุ่งข้าวสีทองคือเลือดเนื้อเชื่อไข กำลังใจมีฟ้าฝนดลบันดาล